แล้วก็เฮงๆรวยๆนะคะ แต่วันนี้หนูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ หนูพาพี่ชายหนูมาด้วยนะคะ ขอเสียงต้อนรับพี่โตโต้ The Golden Song ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีข้างบนด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาเพลง จากคนที่ซองนะครับ มาฝากทุกคนกับเพลงทำบุญด้วยอะไรครับผม สนุกด้วยกันได้นะครับ ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้งเพลา คงถวายมะลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาว เนตรน้อยดังสอยจากดาวกับยิ้มพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำด้วยเต็มใจ เธอจึงได้พรสี่ประการ อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สาลุ่มหลง เสียงกรี๊ดจากแฟนๆช่องวัน31ดังๆหน่อยครับ น่ารักมาก คุณแม่ท่านนั้นเก้าอี้ VIP ใช่ไหม น่ารักมากเลยวันนี้ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้นะฮะ อันนี้ขอเสียงแฟนๆบ้านโต๊ะดังๆหน่อยได้ไหมฮะ น่ารักมาก ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้งเพลา คงถวายมะลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาว เนตรน้อยดังสอยจากดาวกับยิ้มพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำด้วยเต็มใจ เธอจึงได้พรสี่ประการ อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สาลุ่มหลง เอาเสียงกรี๊ดดังๆส่งท้ายสักนิดนึงครับ ขอบคุณมากครับผม นอกจากโต้แล้วนะฮะ ยังมีนางเอก ช่องวันอีกหนึ่งท่านนะครับผม เป็นนางเอกที่เล่นมาไม่รู้กี่เรื่องนะครับ เป็นเจ้าแม่ละครเย็นแล้วก็เจ้าแม่ละครดราม่าด้วยนะครับ ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับไข่มุกรุ่งรัตน์ครับผม
สวัสดี